เอาติงแคนก่อนแล้วกัน
เป็นแฟนอ่ะเป็นแฟนเป็นแฟน
คือเมื่อกี้ขอแก้ข่าวก่อนที่บอกว่าไม่พูดใส่วอ คือที่พูดย้ำในวอมันสามรอบอย่าเพิ่งจุบอย่าเพิ่งจุบอย่าเพิ่งจุบมันเข้าไปแล้วอะ
น่ะ
พี่มินอยากจูบเหรอคะ
น่ะ ยังไงดีคะทำไมทางนี้บอกว่าไม่พูดใส่วอไม่ได้ยินวอเลย
แล้วพอพอพอได้ยินเสร็จปุ๊บแทนที่จะหยุดนะไม่หยุดอ่ะ
ไม่หยุดด้วย
เออ
ยังไงดี
มีมีอะไรจะแก้แก้ข่าวไหมพี่
แก้ข่าวไหมคะ แก้ข่าวไหมคะ
ไม่ได้ยินเนาะ ไม่ได้ยินจริงๆครับ
ก็ยังคงยืนยันว่าไม่ได้ยินเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ไม่จริงไม่จริงเพราะว่าพอเดินเข้ามาพี่นิวบอกช้าไปนิดเดียวเข้าไปแล้วอ่ะ
หรือ เอองั้นแสดงว่าก็ต้องได้ยินสิแต่แต่ว่าได้ยินช้าไงเออ
เออ
The show must go on <laughs>
เอามาคู่คู่หลักบ้าง